เราอย่าไปมองความฝีมือเยอะเขาไม่ได้อะไรกับเราเยอะ
เว้ยมาเว้ยทอนคืนหน่อยเว้ย
มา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 
ทอนหน่อยละกัน
ชนเลยไหมชนเลยไหม
ชนเลยก็ได้พี่
ไม้ค้ำหน้าได้
ไม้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 วิ่งหน้ามาไม้วิ่งหน้ามา
ไม้สไลด์เปิดได้ไหมพี่สไลด์เปิดได้ไหม
ได้ได้ได้
เอาแบบหัวเลยหัวเน้นๆเลย
ไม้ไม้ไม้กลางเลยเข้าตาม
ไปเลย
สวยสวย
พี่เปียรอบรอบ
ให้
เฮ้ยพี่มาช่วยนิกกี้หน่อยมาช่วยเฮ้ยมาช่วยนิกกี้หน่อยขวาโดนขวาโดนเยอะ
จริง
รวมเว้ย
ตายนะตายตายตายเอ้าผมตายผมตายผมตาย
สวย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 
ชุบผมชุบเอง
ขวาลงขวาตายขวา
เด้งเด้งหน่อยเด้งหน่อยพี่
สวยสวยตาย
กำลังใจกำลังใจ
ตายแล้ว
ผมตายนะผมตายปีกนอก
เตียน
เยอะไปเยอะไปเยอะไป
อย่าไม่โดนพี่คริสเตียนมันไม่
ผมผมผม
โดน
ต่อยต่อย
โดนโดนกูโดน
ไหว
กูตายต่อกูตายต่อ
ตาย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 ใครเห็นเพื่อนชุบ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
อุ้ยพี่เบียร์รีบ
หายกำลังใจ
แล้วเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยไอ้ถอยหายกำลังใจ
สวยสวยสวยเขาล่วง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 เยอะ
รวงสองรวงสอง
ตายสามแล้ว
สวยสวย
รวงสามพี่เวงตาย
ดูเองดูเองไม่ได้
ชุบไปชุบคนชุบคนด้วย
เจ็บไปปากเลย
ป่าเลยไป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 
ตัดตัดตัวนี้เอาเลยตัวเดียว
ทำเดียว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 
สวยสวยสวยมันสวย
พี่หน่อยเปิดแล้วพี่หน่อยเปิดแล้วพี่หน่อยเปิดแล้ว
ตายตาย
ตายหนึ่ง
เฮ้ยใครใครแหลมมาออกมาหน่อยออกมา
ออกมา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 
ลุงเกินลุงเกินลุงเกิน
อุ้ย
ไปยกไปยก
ผมชุบบาลานผมชุบบาลานผมชุบบาลาน
ผมชุบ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 สวยสวยสวย
ตายตายสวยมาก
ใครบ้างชุบเพื่อนนะใครบ้างชุบเพื่อนไปมีให้มีคนเล่นด้วยให้มีคนเล่นด้วย
ผมชุบกันเช็คโนโนกันโนสุด
ตายรัวนะพี่อย่ารัวนะอย่ารัวนะอย่ารัวนะ
ตาย
เอ้า
ตาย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 
สวยตาย
ตายโอ้โห
สวยที่เขาเอ้า
พี่มันอีโมไม่ได้
ต่อยไปพี่ต่อยไปต่อยไปต่อยไปสวยสวยพี่
เฮ้ยตรงนี้เฮ้ยกูยังไม่ปั๊มผมผมจะปั๊ม
ไปเลย
โยตโยเฮ้ย
ขยับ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 
สวยสวย
ไปไปไปสลับไปไปสลับ
ชุบเยอะฝั่งกูตัวนี้ตัวนี้
นี่นี่นี่
ตัวเดียว
มาชุบ
ไอ้เหี้ย
เอาเนาะพี่เชื่อพี่เชื่อเอง
มันตีกันเองตีเอง
ตายดิตายดิตาย
เอาเฮ้ย
ตายตายตาย
ตายหนึ่ง
ตายตายสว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 ยดีดีดีได้ไหมดีได้ไหม
ชบชบชบ
ตีนพี่ตีพี่พี่พี่ผมตาย
ชุบอยู่ชุบอยู่
ตายตาย
ชุบชุบ
สวย
ไปผมเล่นให้พี่หน่อย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ตายพี่โก
เยอะแหลมเยอะแหลม
ตาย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 
ตายตายมิดตาย
ถีบให้พี่
มา
ไกลเหลือเกินไอ้เหี้ย
เอาอีกไหม
พี่ดอยพี่ดอย
สวยสวยสวย
ตายดิเหี้ย
สวยสวย
ตายดิเหี้ย
เฮ้ยทำไมวันนี้กูชุบเยอะจังวะกูได้เยอะมากชุบเยอะมาก
ตายดิ
เอาดิ
เออ
ตายบอก
ได้เอา
ไม่ได้ยาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟัง
ไม่ได้